ค้างเพราะว่ามันยังต้องเจออีกหลายด่าน
อืม
มีคนเขารอจ้องอยู่
ครับ
โอ้คุณแรมโบ้สวนอย่างนี้
ก็บอกว่าโอ้โหคือเขาท่านนายกเขาก็เคยบอกแล้วไม่ใช่ไม่เคยพูด
ครับ อ่า
แสดงความยินดีอะไรที่บอกว่าไม่ยอมทำใช่ไหม
เขาก็พูดไปแล้วส่วนเรื่องอาการทำงานที่ทำเนียบต่อมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่
อ่า อ่า
ไปดูครับหลังจากรังสิมันต์โรมออกมาพูดถึงพลเอกประยุทธ์ไม่แสดงความยินดีรวมถึงนะบอกว่าให้เตรียมเก็บข้าวเก็บของส่งมอบงานให้รัฐบาลใหม่ได้แล้ว วันนี้ครับเสกสกลอัตถาวงศ์ครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีออกมาฟาดกลับ บอกว่าการ จัดตั้งรัฐบาลมันมีขั้นตอนอีกหลายขั้นกว่ารัฐบาลใหม่จะเข้ามาทำงานนายกจึงยังต้องทำหน้าที่บริหารตามปกติจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ส่วนประเด็นการแสดงความยินดีคุณแลมโบ้เขาบอกว่านายกเขาก็เคยแสดงความยินดีกับพรรคที่ชนะการเลือกตั้งไปแล้ว และยังเคยออกมายอมรับว่าพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านด้วยซ้ำ พร้อมฝากถึงรังสิมันต์ว่าให้เอาเวลาไปสนใจเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนจะดีกว่าเพราะที่ผ่านมาแค่เห็นภาพก็สยองแทนทั้งเรื่องแย่งตำแหน่งกันไหนว่าเป็นการเมืองใหม่ที่แท้ก็การเมืองน้ำเน่า
อืม
ก็จัดตั้งไปสิครับจัดตั้งให้ได้ นะครับอย่าให้ตกเก้าอี้กันแล้วกัน นะครับอย่าให้หลุดจากเก้าอี้กันแล้วกันตั้งให้ได้นะครับมาเป็นรัฐบาลให้ได้ไม่มีใครเขาหวงเขาห้ามครับ ท่านนายกก็ดีท่าน พรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็ดีไม่มีใครเขาขัดขวางนะครับ เขารู้ว่าก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ช่วยกรุณาจัดตั้งรัฐบาลให้ได้แต่กระบวนการจัดตั้งรัฐบาลมันก็ยังมีหลายโปรเซสหลายขั้นตอน ไหนยังต้องให้กกตรับรองก่อน ไหนยังจะต้องนะครับ โหวตนายกผ่านสวก่อน ไหนยังจะต้องพิจารณาในเรื่องที่คุณพิธาไปถือหุ้นสื่อของไอทีวีก่อนหลายๆเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ขออวยพรให้ผ่านทุกขั้นตอนเพื่อมาเป็นรัฐบาลก็แล้วกันครับ
คือคุณแรมโบ้เนี่ยพูดวันนี้พูดแรงนะฮะบอกว่าเหมือนอยากจะมีอำนาจจนน้ำลายหกให้ระวังตกเก้าอี้
อืม
มีคนคอยจ้องหัวเราะจนฟันร่วง เพราะความอยากเป็นรัฐมนตรีมากจนเกินไป
โอ้โหดูเดือดดูเดือด
โอ้โห นะฮะแล้วก็บอกยังไม่มีอำนาจบริหารประเทศก็อย่าได้ก้าวก่ายหน้าที่คนอื่นควรมีมารยาทไม่สร้างแต่ความเกลียดชังสร้างความแตกแยก
อ่า
ออกมาแบบนี้เหมือนกับอยากจะเป็นรัฐมนตรีมากจนเกินไป
ครับ
ทีนี้ฮะมีอีกท่านหนึ่งด้วย